สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มีวิธีการหักยาให้ลูกน้อยทานครึ่งหนึ่งนะคะ เวลาลูกเราไม่สบายอะค่ะ คุณหมออาจจะให้ยาตามน้ำหนักนะคะ เอ่อกรณีที่เขาสั่งให้ทานยาครึ่งหนึ่งเราก็เอามาทั้งเม็ดนะคะ โดยใช้ช้อนช้อนคนกาแฟนะคะ มาตรงนี้ค่ะ ส่วนที่โค้งๆของช้อนแล้วก็ใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองด้านนะคะ บีออกมาค่ะ นี่ค่ะ
เอา
จะหักออกมาง่ายมากแล้วมันจะแบ่งครึ่งหนึ่งสองชิ้นเท่าๆกันนะคะ แล้วถ้าคุณหมอบอกว่าให้ทานหนึ่งส่วนสี่นะคะทำอย่างนี้ค่ะ เอาที่เป็นครึ่งหนึ่งมาหักแล้วก็ ทำเหมือนเดิมนะคะ ใช้นิ้วหัวแม่โป้งกดนี่ค่ะ
โอ้
หนึ่งส่วนสี่นะคะ เท่ากันเป๊ะเลยค่ะอ่ะหนึ่งส่วนสี่อีกทีนึง ยังเหลืออยู่เสียดาย ออกแรงนิดเดียวนะคะ เราก็จะได้ยาอย่างนี้ ให้ลูกทานนะคะ ขอบคุณค่ะ